สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่วงเวลาความงามของคุณนะคะ กับรายการ Beauty-click สวยง่ายๆถูกใจคลิกเลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของเทรนด์ความงามที่กำลังมาแรงค่ะ กับช่วง How to by Beauty Click ค่ะ
ช่วง How to by Beauty Click
วันนี้เรามารู้จักกันนะคะว่าเทรนด์ตอนนี้ความงามตอนนี้มีอะไรมาแรงกันบ้างกับคุณหมอทั้งสองท่านค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณหมอปุ้มและคุณหมอฮอนค่ะ สวัสดีค่ะ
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 อยู่กันเป็นประจำแบบนี้แหละนะคะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลเดินทางไปสถาบันความงามเลย แค่เปิดทีวีดูเราบนหน้าจอแบบนี้วันเวลาเดียวกันนี้แหละจะเจอคุณหมอทั้งสองท่าน ถามเรื่องเทรนด์กันก่อนเลย ตอนนี้อะไรมาแรงกันบ้างคะ
อืมเรื่องของปรับรูปหน้ามากกว่า
ก็ ใช่
นะส่วนใหญ่คนอยากหน้าเล็กๆแบบเนี้
นะคะ อ๋อ
หน้า
ยหน้า
ใช
เรียวๆอย่า
เล็กๆเรียว
่เดี๋ยวนี้ใครก็อยากจะหน้า
งนี้
V shape อย่าง
ใช
ๆพอเราออกกล้อง่ทิ้งหน้าเราแบบมันจะเกินเนาะต้องหามุมนู่นมุมนี้ต้องถอย
นี้ <laughs> เออต้องถอย สี่สิบห้า องศาบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเทรนด์นี้มาจากดารานักแสดงป่ะ
ใช่ใช่ ช่วงเกาหลีนี่ก็รู้สึกจะมาแรงหลายปีอยู่อ่าแล้วก็ดาราเนี่ยเขาแบบเหมือน
fever มากอืม
transformer
อ่ะยังไงคะ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราต้องดู
ง่ายมากอ่ะ
before after อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวิธีการอะหลักการก็ไม่ใช่ว่าต้องไปทุบไปทำอะไรอย่างที่ที่ได้มีการเสนอมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม อืม
เราสองคนได้ไปเรียนนะคะ ไปรู้แล้วก็ไป
อืม
ประเทศเกาหลีเนี่ยบ่อยมาก เพื่อที่จะอยากรู้ว่าเขาทำอะไรทำยังไง
ค่ะ อ๋อ
ถึงได้เป็นอย่างนั้น รูปหน้าคนเนี่ย โครงหน้ามันมาจากตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ให้เรามา
ค่ะ อืม
บางคนอาจจะขาดบางคนอาจจะเกิน แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
แต่นี้วิธีแก้ไขนั้น เราต้องดูก่อนว่าจุดมุ่งหมายแก้ไขเพื่ออะไร แก้ไขทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เอ่อต้องดูว่าแก้ไขทำไมเพื่ออะไรด้วยไม่ใช่แค่ความงามอย่างเดียวถูกต้องไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ความงามอย่างเดียว
โอ้ยคุณหมอฮอนคะตอนนี้ถ้าจะอธิบายถึงรูปหน้าก่อน ตอนนี้มีกี่ประเภท และส่วนใหญ่เขาอยากได้ประเภทไหน
คือรูปหน้าคนเราเนี่ยต้องแยก ตามกรรมพันธุ์ทางโซนเอเชียโซนยุโรป
อ่า อืม
ฝรั่งแอฟริกันหน้าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เราจะไปปรับให้หน้าเราเป็นทางฝรั่งก็จะยาก
อ่า รูปหน้าจมูกเขาจะโด่งน่าจะไข่ใช่ไหมคะอ่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนอีสานกรามจะใหญ่นี่จริงไหมคะ
จมูกค่อนข้างโด่งใช่
ตามความเชื่อถูกต้องไหมคะ
มันก็ไม่เป็นความเชื่อแต่ว่าคือลักษณะกรรมพันธุ์คนทางนั้นเคี้ยวข้าวเหนียวการเคี้ยวข้าวเหนียวเป็นการลักษณะที่เรียกว่าเคี้ยวเอื้องต้องใช้แรง
อืม อ๋อ
ใช้กล้ามเนื้อเยอะ
ค่อนข้างเยอะมาก
บด
บดขยี้สุดฤทธิ์ใช่ไหมคะกล้ามเนื้อ
ขยี้ วายไม่กล้ากินส้มตำแล้วอะ
ก็จะแข็งแรงนี่เราก็สามารถปรับได้เพราะอันนี้ไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์แต่เกิดจากลักษณะอุปนิสัยของ
อ่า อ๋อ การรับประทานอาหาร
การรับประทาน
เอามาถึงเกาหลีกันบ้างเนี่ยเขาหน้าเรียวเล็กเป็นเทรนด์ได้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาทำยังไงกับตัวเองอะคะ ถึงหน้าเรียวขนาดนั้น
คือคนเกาหลีเนี่ยเขาจะมี อยู่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อว่าการหน้าเรียวคือโง่เฮงที่ดี
อ๋อเหรอ
อันนั้นเป็นความเชื่อของคนเกาหลี
อ่า
ซึ่งก็อาจจะต่างกันกับความเชื่อของคนจีนคนจีนบอกว่าหน้าใหญ่อาจจะดี
ค่ะ
ฉะนั้นบางคนมาทำหน้าเล็กต้องคิดให้ดีก่อน
<laughs> อ๋อว่าอยู่ในประเทศไหนความเชื่อไหน
ว่าเราเป็นประเทศไหนเชื่อยังไง
อ๋อ
มาทำหน้าเล็กที่บ้านบอกอีโงเฮงมาเรียต้องหน้าใหญ่ๆอย่างนี้
หวาย
เดี๋ยวไม่ได้แต่งงานเนาะ
ก็ไม่ได้
เออเออใช่ถูกคุณหมอเดี๋ยวไม่ได้แต่งงาน
เออ
รู้สึกฟังแล้วแบบเหมือนจะไม่ได้
ใช่
เออ
แต่งงานถ้าเป็นคนจีน
ต้องต้องดูเชื้อชาติสามีเราด้วย
หมอว่า ดูตามความเหมาะสมดีกว่า เอาหน้ายังไงให้สวยเข้ากับหน้าตาของเรา อย่างนั้นดีกว่า
คือให้สมส่วนกับร่างกาย
ค่ะ
สมส่วน
นะคะหน้าเราก็แบ่งสัดส่วนของหน้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช
อืม
ของเกาหลีนี่เขาจะแบ่งสัดส่วนของหน้านะคะ
่
อืม
เรานับจากหน้าผากมาอย่างเงี้ยถ้านับจากหน้าผากนะคะหน้าผากมาถึงคิ้วตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสองสาม
อืมอ่าดีเลยค่ะ สามส่วน
สามส่วน
สามส่วนจากทางนี้จากหูทางนี้ถึงนี้
ค่ะ
ห้าส่วนนะคะทุกอย่างจะต้องอยู่ในช่องนั้นแต่อันแต่เราอาจจะไม่ได้
อ๋อ อืม
perfect เป๊ะแบบนั้นนะคะ
อืม
บางที่อาจจะมีการถ่ายรูปการทำภาพเสมือน
อืม
อว่าจะต้องเป็นแบบนี้แล้วเราคาดหวังละอุ๊ยจมูกจะต้องโด่งประมาณนี้นะ
ค่ะ อ่า
คางเท่านี้นะแต่เวลาทำหรือผ่าตัดหรือแก้ไขออกมาแล้วมันไม่ได้ถึงตรงนั้นอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ใช่
อืม
เราสองคนจะเน้นกับคนไข้เสมอว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นแต่เราจะทำให้ดีที่สุดที่เหมาะสำหรับคุณ
ค่ะ
ที่เหมาะกับเขา
มากที่สุดก็แล้วกันมี
อ่า
ค่ะ
เลเซอร์ชนิดใดมียาชนิดใดไหมชนิดใดแก้ไขได้
ค่ะ
ใช
ค่ะ
่
และอายุเท่าไหร่แบบไหนถึงจะเหมาะสมอันนี้เราจะต้องมาเลือกกัน
อ่า มาเรื่องของอายุกันก่อนเดี๋ยวนี้วัยรุ่นสมัยนี้ยี่สิบต้นๆเนี่ยปรับรูปหน้ากันแล้วคุณหมออันนี้เหมาะสมแค่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปัญหา จริงๆอายุสิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีควรมีผู้ปกครองมาด้วย
อ๋อ อ่าการันตียืนยันนิดนึงแล้วทีนี้การปรับรูปหน้าที่ถูกต้องจริงๆช่วงอายุสำคัญไหมคะเราควรจะปรับในอายุช่วงเท่าไหร่คะ
ใช่ผู้ปกครองมาดูด้วย
ส่วนใหญ่ก็เกินสิบแปดปีขึ้นไปแล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอคะ
ถึงยี่สิบอ่ะส่วนใหญ่เราจะนับประมาณหลังยี่สิบไปแล้วถ้าอายุน้อยกว่ายี่สิบเราก็จะต้องถามผู้ปกครองแล้วก็หรือว่าคนที่ดูแลเขาอาจจะพี่สาวเขาถ้าเขาไม่มีผู้ปกครองอะไรตรงนี้
อ๋อ อืม ค่ะ
ต้องอธิบายให้ดีว่ามันจะมีผลอย่างไรบ้างเราจะต้องใช้เวลายังไงใช้เงินยังไง
อืม ค่ะ
บางอย่างมันก็ไม่ได้ถูกนะฮะของถูกๆบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอ
อืม
มันมีบางอย่างที่ถูกและดีได้แต่บางอย่างมันไม่ได้
ค่ะ อ่า
มันมีหลายปัจจัยที่จะต้องมาแก้ไขกัน
ค่ะ
นะคะ
คือต้องเลือกให้ฉลาดว่างั้นเถอะ แต่สิ่งที่ฉลาดที่สุดคือเลือกปรึกษาแพทย์
ใช่ค่ะ อันนั้นอันดับหนึ่ง
อันนี้คลิกโดนจริงๆนะแต่ส่วนหนึ่งแล้วอันนี้คือเด็กๆคือมีปัญหาถึงไปปรับใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในวัยที่ล่วงเลยมาวัยทำงานรวมกระทั่งวัยผู้บริหารละ รูปหน้าหย่อนคล้อยอันนี้ปรับรูปหน้าได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ คือพอเราเริ่มมีอายุเนี่ยหน้าเราจะค่อนข้างกลับเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ตาม gravity หรือแรงหรือแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ทำยังไงให้เรากลับไปดูเด็ก
อ่า
เขาก็เลยถึงบอกว่าเออกลับไปเป็นตัว V คือดึงแนวนี้แนวกรามขึ้นมา
อ่า อืม
ค่ะพอหน้าเรียวขึ้นก็เลยดูเด็กลงค่ะ
อืมเมื่อก่อนเข้าใจว่าดึงดึงขึ้นไปเนี่ยต้องเย็บเย็บหัวเย็บอะไร
สมัยก่อนสมัยก่อนถ้าอายุ
สมัยก่อน
เออ
เกินเยอะหน่อยเนี่ยมันคือคอลลาเจนเราก็เสื่อมถอยไปนะคะ
อืม
แล้วก็ผิวพรรณก็จะดูหย่อนคล้อย จริงๆกล้ามเนื้อก็อยู่ที่เดิมแหละ
อืม
แต่แต่จริงๆมันเป็นที่ผิวหนังของเราที่บางคนอาจจะอ้วนจะผอมอ่ะฟังไว้ก่อนนะคะว่าการอ้วนเร็วผอมเร็วก็มีผล
ค่ะ อา ว่า
นะคะ การยืดหยุ่นของของของผิวหนังเราจะมีปัญหาไปด้วย
อืม
นะคะ มันก็จะหย่อนคล้อยเมื่อเราผอมลงเร็วปุ๊บเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมมันก็จะเกิดขึ้น
อา ค่ะ
แต่ส่วนคนอายุมากเนี่ยปัญหาของฮอร์โมนปัญหาของตามอายุก็หย่อนคล้อยตาม
อืม
เราก็ต้องลดตรงไหนล่ะคะใต้คางกรามต้องเรียว
อืม อืม
แก้มก็ต้องแบบยกกระชับแต่มันมีวิธีให้เลือกโดยไม่ต้องผ่าตัดก็ได้
อืม
ใช
อืมค่ะ
ซึ่ง่เราก็ไปศึกษาเพิ่มเพราะว่าผ่าตัดพอพูดถึงผ่าตัดหนึ่งเจ็บนานมีแผลเยอะอย่างเงี้ยคนก็กลัว
ค่ะ อา ค่ะ
ใช
บางคนอาจจะป่วยเป็นห่ลายโรคที่ผ่าตัดไม่ได้
อืม
เรามีวิธีให้ไหมเราก็มีวิธีแบบได้
ค่ะเมื่อเทคโนโลยีเขาไปไกลแล้วเราต้องก้าวทันเทคโนโลยีด้วยในเรื่องของความงามมีทางเลือกให้คุณเยอะมากมายยังไงก็มาปรึกษาแพทย์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเราย้ำกันเสมอคลิกให้ตรงจุดนะคะคุณอาจจะรู้ก็ได้ว่าปัญหาที่แท้จริงของใบหน้าของคุณในเรื่องของการปรับรูปหน้าปัญหาอยู่ตรงไหนมาคลิกกับคุณหมอได้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสาระดีๆในเรื่องราวของการปรับรูปหน้านี่เป็นเพียงแค่หนึ่งส่วนของเทรนด์ความงามตอนนี้นะยังมีอีกเนื้อหาสาระมากมายเลยติดตามเราตลอดรายการวันนี้ละกันแต่ว่าช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคุณหมอเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วรู้จักกับอุปนิสัยความชอบของคุณหมอเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องการศึกษาไปแล้วสัปดาห์นี้มาถามกันต่อแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอุบไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
Beauty Click โปรแกรมหนึ่ง Click Preparing โปรแกรมการจัดเตรียมผิวโดยใช้เครื่องมือตามคำแนะนำของแพทย์ ทรีทเมนต์และเลเซอร์ อาทิการกรอผิวหน้า การคืนความชุ่มชื้นกระชับผิว ปรับสภาพผิวให้นุ่มเนียน ในราคาพิเศษเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท สนใจ Beauty Click โปรแกรม โทร ศูนย์ แปด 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 หก เก้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ ขีด คลิก ดอท เน็ต อีเมล อินโฟ แอท บิวตี้ ขีด คลิก ดอท เน็ต Beauty Click โปรแกรม สอง Click Repairing โปรแกรมลดริ้วรอยและเติมเต็มผิว รวม Beauty Click โปรแกรม หนึ่ง โปรแกรมลดริ้วรอยดำ กำจัดไฝฝ้ากระ โปรแกรมลดริ้วรอยกระชับใบหน้า โปรแกรมเติมเต็มผิวที่เป็นริ้วรอย หลุมสิว ร่องแก้ม ริมฝีปากอวบอิ่มสมวัย ในราคาพิเศษเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาท สนใจ Beauty Click โปรแกรม โทร ศูนย์ แปด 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 หก เก้า ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ ขีด คลิก ดอท เน็ต อีเมล อินโฟ แอท บิวตี้ ขีด คลิก ดอท เน็ต
ก